วันนี้เราจะมาทำกรอบรูปสวยๆนะคะ ด้วยแอปพลิเคชันที่เป็นแอปฟรีนะคะ นั่นก็คือ Square fit app นะคะ วิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เปิดแอปพลิเคชัน Square Fit เข้าไปเลยนะคะ เมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลือกรูปทรงตรงนี้นะคะ นั่นก็คือรูปที่เราต้องการทำรูปภาพนะคะ ว่าจะเป็นขนาดเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะทำขนาด สี่ต่อ ห้า แบบนี้นะคะ เมื่อเราเลือกขนาดได้แล้วกดติ๊กถูกไปค่ะ และมาเลือกคำว่ากรอบตรงนี้นะคะ และเราก็สามารถเลือกเทมเพลตที่เป็นเทมเพลตสำเร็จรูปนะคะ ที่เขามีให้เราในแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ เราสามารถกดเลือกใส่ได้เลยนะคะ จะเป็น Happy Birthday นะคะ หรือว่าจะเป็นกรอบรูปต่างๆนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เขาก็จะมีกรอบรูปภาพไว้ให้เราแบบสำเร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เราก็เลือกใช้งานได้เลย เมื่อเราเลือกได้แล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอ้อมเลือกรูปนี้นะคะ เสร็จแล้วเรากดติ๊กถูกเลยค่ะ เมื่อติ๊กถูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถใส่รูปภาพนะคะ ตามที่เราตัดเข้ามานะคะ ใส่รูปภาพเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความตรงหนังสือก็เลือกแถบเครื่องมือด้านล่างนะคะ ที่เป็นข้อความตรงนี้ เราก็พิมพ์ข้อความเข้าไปได้เลยนะคะ เราก็ปรับข้อความปรับสีปรับฟอนต์ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรับตำแหน่งรูปภาพของเรานะคะ ได้ตามที่เราต้องการเลย เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกเลยนะคะ วิธีการง่ายมากๆ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ